กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มเอสการเกษตรครับผม วันนี้พามาดูไถนา ของเจ้าของหนะครับ ดินออก เหนียวๆนะครับ เพิ่งไถรอบแรกครับ รก จังเลย ยังมีน้ำเฉาะแฉะอยู่ ยังไม่แห้งสนิท วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า L3608 เหมือนเดิมครับ ครับโดยเสี่ยบูน เหมือนเดิม มันลื่นๆนะครับมันเป็นดินเหนียวที่นี้ น้ำมันไม่มาก พอที่ว่าจะ ล้างล้อได้ แต่ก็พอใช้ได้ครับ แต่มาดูกันว่าวันนี้ เสี่ยบูนจะติดหรือเปล่า ก็ถือว่าเข่าอยู่ครับ ดินรอยมันตึงดาครับรอย ไอชาวบ้านเขาเอางัวมาเลี้ยงครับมัน เดินย่ำบ่อยดินมันเลยตึงครับ ปีนี้ฝนดีเพิ่งจะ ได้ไถครับ เจ้านู่นเขา ไถไปแล้วครับ เราเพิ่งจะได้ไถ อันนู้นเจ้านู้นลอยไถแบบทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรงๆนู่นครับ แต่ว่าก็เริ่มจะรกเหมือนเดิมแล้ว เราเพิ่งได้ร้อยแรกอยู่เลยครับ ดอกยางหลังมัน หมดดา มันไม่มีแรงขยานแล้วเนี่ย ถ้ารับจ้างพอได้ เงินก่อนแล้วจะเปลี่ยนครับ เอา เก็บไม่รอดครับ ลุงนี่จะเป็น ที่ต่ำครับน้ำจะขังทุกปี แต่ว่าปีนี้ ถือว่า ยังไม่ขังมากครับเนี่ย ทุกปีนี่ ขังจนไม่เห็นหญ้าครับ คัดท้ายก็ เชิงจะคอน ไม่รู้ลูกปืนจะแตกหรือเปล่า เดี๋ยวจะต้องถอดดูนะ มัน คัดท้ายมันคอนที่นี่มันเวลาไถมัน ไถยากครับคัดท้ายมันไม่คับ เนี่ยครับ มันจะพาเป๋ออกจาก หน้างานครับ พาเป๋ออกจากร่องที่ว่าเราไถไปอ่ะ ต้องถอยกลับมาวาง เพราะว่าน่าจะเป็นลูกปืนน่าแตก เดี๋ยว จะถอดดู แล้วจะทำคลิปให้ดูได้ครับ บูธก็เพิ่งทำไป2 ปีเนี่ยครับหลวมไปแล้วครับ บูธตัวคัดท้ายเนี่ย เพิ่งทำไป2 ปีหลวมไปแล้ว ถ้ามันเป็นบูธ ธรรมดาได้ครับไม่ได้เบิกศูนย์ด้วย ตัวนี้ต้องทำใหม่กันนะ ปีนี้ดูแล้วต้องเก็บเยอะเลยครับปีนี้ รถเนี่ย เพราะรถมัน นานแล้ว มัน เริ่มจะโทรมแล้ว ปีนี้ต้อง ไล่เก็บอีกเยอะเลย บูสลักตัวดันนั่นก็หักฮะ ตัวดันใบมีดทั้งหน้านะ ฉะนั้นใช้ เหล็ก ยัดมาก่อนนะแก้ขัดมาก่อน ตัวนั้นก็ต้องทำใหม่ นะครับ พอคัดท้ายมัน ไม่ค่อยคัดมันก็จะคดครับ ลองมันจะไม่ตรงครับ ไปไหน เอายาคืนนะ นี่เป็นแม่ผมเองครับ เจ้าของนาครับเจ้าของนาตัวจริง มาดูรถไถกันต่อครับ วิ่งไวไม่ได้ครับเหยียบไวไม่ได้ เหยียบไวก็ ยาก็ไม่ขาดครับ พอผัน ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนมายังไม่ทันคมครับ เพิ่งเปลี่ยนมาได้2 ปีนี้แหละ ใบมันยังไม่ทันคมอ่ะ ในการ เข้ามุมกันนะครับ นี่ครับ สกัดร้อยแรกก่อน100ครับ ทีนี้102ก็จะเอาให้เข้าตรงมุมสามเหลี่ยมพอดีครับนะครับ มาดูกันเสี่ยบูนจะผ่าน กันลุกตรงนี้ได้หรือเปล่า พี่กายลอยรถจมครับ โอ้สบายสบายครับ ทีนี้ฝนมันเพิ่ง ตกลงมาด้วยครับ น้ำยังไม่ขังมากก็ ยังไม่อันตรายครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ